มีหยังอะนะข้าวต้มบ่สบายดีเด้อแม่ค้าคนสวย
ว้าแม่ค้าก็ถือว่าลำบากนะมื้อนี้เนาะเฮ้ย
ป้าหอย หอยจากบุตรตาแม่เจ้าใช้ชื่อหอยนะ
เออ อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นหอยแบบนี้
ฮะ
หอยอันนี้แล้ว
หอยเชอรี่อันนี้
แม่นบ่
บ่แม่นนะเฮ้ย
หอยนาเฮานี่
โอ้แม่นอยู่เฮ้ยโอ้ยบ่แม่นเชอรี่
เชอรี่บ่
แม่น
อืม
โอ้ยสว่างกันเนาะเขาก็ว่าสิเอาได้นี่หอยเชอรี่
บ่ เอาไปปนเอาไปปนกันเป็นหยัง
อุ้ยบ่ได้แล้วเนาะคนละราคาเออ
ผิดกฎบ่
โลเท่าไรเลยนะนี่
เออ สามสิบติ
ถุงเท่าไรมะม่วงน้ำน่องแดงนะ
หกสิบพันกีบ
อืม
อืม
สบายดีเด้อแม่ค้าเอ้ย
จ้าสบายดี
น้องแดงเอายังน่ะ เอาอีกบ่
หวานเลย
เอาไหม เออแม่ค้าก็ลำบากแล้วเหมือนเนาะเฮ้ย
จ้าฝนตกเลยเฮ้ย
เออ นี่เพิ่นน่ะพี่น้องแต่เฮาก็ยังจน
นี่เอายังน้ำหวานบ่
เอาบ่น้ำหวานน่ะ
เอาเซซูบ่
อืมหน่อไม้
มันจนเซ
เครื่องแกง
ซื้อเมื่อมันนั่นบ่ได้เก่งเน่า
เอาท
เอา
อีหลี
งหนึ่งวะล่ะ
ว่าสิเก่งยามนั้นยามนี้บ่ได้เก่งไปหันไปนี่อยู่
หวานค่ะ เพิ่นว่าเครื่องแกงเพิ่นว่ามันสิแกงให้เพิ่นติหั่นเนาะ
อืม ไปหาพันกีบ
บ่พอสิได้เก่งกันนะ
เออ
กระปุ้นก็ไม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขูสู่คนเนาะ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะ กับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่เพื่อนน้องแดงอีกคือเก่าเนาะ ป้าแม่ค้าเปิดมาขาย ขายข้าวต้มขนมพี่น้อง อย่างน้องแดงสบายดี จะบ่อยากหยังบ่นำเพิ่นมาขายนะ ไปกินมังม่วง ไปใช่ไปไปเบิ่งดู มีอยู่บ่มังม่วงอ่ะ อยากกินมักม่วงเพิ่นว่าเนาะ แดงน้อย แต่ว่าน้องแดงน้อยเพิ่นกันผู้น้อยๆเนาะ ไปจะได้น้องสิเอาก่อนได้มักม่วงนะ มีหยังอะนะข้าวต้มบ่ สบายดีเด้อแม่ค้าคนสวย
ว้าแม่ค้าก็ถือว่าลำบากนะมื้อนี้เนาะเฮ้ย
ป้าหอย หอยจากบุตรตาแม่เจ้าใช้ชื่อหอยนะ
เออ อุ้ยบ่แม่นบ่แม่นหอยแบบนี้
ฮะ
หอยอันนี้แล้ว
หอยเชอรี่อันนี้
แม่นบ่
บ่แม่นนะเฮ้ย
หอยนาเฮานี่
โอ้แม่นอยู่เฮ้ยโอ้ยบ่แม่นเชอรี่
เชอรี่บ่
แม่น
อืม
โอ้ยสว่างกันเนาะเขาก็ว่าสิเอาได้นี่หอยเชอรี่
บ่ เอาไปปนเอาไปปนกันเป็นหยัง
อุ้ยบ่ได้แล้วเนาะคนละราคาเออ
ผิดกฎบ่
โลเท่าไรเลยนะนี่
เออ สามสิบติ
ถุงเท่าไรมะม่วงน้ำน่องแดงนะ
หกสิบพันกีบ
อืม
อืม
สบายดีเด้อแม่ค้าเอ้ย
จ้าสบายดี
น้องแดงเอายังน่ะ เอาอีกบ่
หวานเลย
เอาไหม เออแม่ค้าก็ลำบากแล้วเหมือนเนาะเฮ้ย
จ้าฝนตกเลยเฮ้ย
เออ เพิ่นน่ะพี่น้องแต่เฮาก็ยังอยู่ดี
นี่เอายังน้ำหวานบ่
เอาบ่น้ำหวานนะ
เอาเซโซ่บ่
หน่อไม้
กินจนซี
เครื่องเก่ง
คือเมื่อมันนั่นบ่ได้เก่งเน่า
เอาท้อง
เอา
อีหลี
หนึ่งวะล่ะ
หวานค่ะ
ว่าสิเก่งยามนั้นยามนี้บ่ได้เก่งไป
เพิ่
อืม
หันไปนี่อยู่
นว่าเครื่องแกงเพิ่นว่ามันสิแกงให้เพิ่นติหั่นเนาะ
<laughs>
อืม ของหาพันกีบ
บ่พอสิได้เก่งกันนะ
เออ
กระปุ้นก็มี
เออตำติเฮ้ย
เครื่องตำหาพันกีบ
เจ้าสิกินน้ำข่อยบ่ตำ
นี่เครื่องตำก็มี
คือว่าแล้ว
ปลาแดกตำก็มี
มีครบอยู่ในเฮือนก็ได้กินมันหน่อยคนกินเฮ้ย
เครื่องตามห้าพันกีบ
น้องแดงเอายังลูกนะ
อืม
เอายังบัดนี้เอาว่าข้าวจี เอายังสัก
เอาน้ำหวานบ้างไหมได้เลยน้ำหวานใครอยากก็ได้
โอ้ยเนาะสมว่าน้องแดงเขาบ่รู้กิน
<laughs>
<laughs> เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่กันยังว่าบ่อยากอ่ะนี่
มันคือน้องเต้าเลยตีน้องเต้านี่ห่วยบ่
ว้ายน้องเต้านี่ตีแต่เฮามีเงินเท่าไหร่ เอาบ่นี่ เอาว้าวได้ เออกินยากเนาะนางนี่ ตัวได้ซะ
วุ่นบ่ ว่ากูจะเป็นเมืองเดียวพี่ดึงดึงกินบ่
มีค่าเขียนเขียนใจละ
อ่า
เออ
ว่าแล้วพอเราก็สัตว์สื่อเนาะ
เออคนชักสื่อได้
พอเราก็สัตว์สื่อ
ไปเมื่อบัดนี้
แม่นแม่น
บ่เราว่าเห็นบัดตะกี้เขาสิมาช่วย
เอาสองอย่าง
เออ
คอยมีบ่แล้วเรา
แต่บ่ได้มี
หน้าคอยก็มีเฮือนคอยก็มีแล้ว
แล้ว
<laughs>
ก็แม่น
เป็น
นี่แต่
แล้วเฮือนเราก็มี
เออมีก็แต่ก็บ่ให
แล้วเป็นจานเนาะ
อืมแต่บ่ใหญ่แต่บ่โลภบ่หลายเด้
ญ่เนาะเพิ่นอยากซอย เออแบบบ่บ่บ่ได้แบบว่าอยากได้
อืม
เราคนสัตว์สื่อฮะ
ของไผ
ฮะขอย
แม่น
เราบ่
สิจ่าย
แม่น
อยู่ใกล้
หมักม่วงเนาะให้สาบุตาจ่ายยัง
อืมอืมเอา เอาก่อนเด้อหาเงินน่ะเท่าได้ล่ะเท่าได้ล่ะ
เท่าไหรไหมคะ
สิบห้า
สิบห้าพัน
สิบห้า
เอาตัวใดอีกให้เป็นสาม
ตัวตัวได้เป็นสิบคือฮอดสิบห้า
นี่เด้ เอาหมวกสิบพัน
เออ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 
มะม่วงสิบพันอืม
เอาจ่ายจ้ะ
บ่กินยัง
ให้ข่อยจ่ายก่อนบ่
เออเอาไปจ้ะจ่ายจ่าย
เออ
ตามข้อตายได้ชีวิต
<laughs>
อืม
มาไหมคะ
เออขอบใจหลายๆ
อืม สิบห้าพันกีบที่พูดว่ากินหน่อย
แบบ
หวาน เออไปไปขอบใจ
แนวเราอยากแล้วจังซี่ ขอบใจคือกัน
เลยโอ้ฝนตั้งแต่ฝนตกเนาะมีหอยไตรถ
ที่การหาเงินแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ ก็สิได้เงินนั่นซุมื้อแบบนี้เนาะ
ตกตกถือว่าแห้งเติบอยู่เนาะแป๊บเดียวนึงเนาะ
ถ้าว่าบ่ได้ขายก็ได้เมื่อกินเองพี่น้องเอ้ย <laughs>
แป๊บเดียวก็น้ำมันก็ไหลพี่น้องเอ้ยโอ้โหเนาะ โตแล้วก็ไหลรวดรวดรวดมา
ซ้อนซ้อนน้ำเนาะจากบุญตาเนาะ
แม่น
ซ้อนผู้เพิ่นมีก้าอันยาวแล้วก็ได้ดำนาแต่หัวปี
ได้ดำแล้วเดือนเจ็ดออกใหม่นี่ก็แห้งเขางามแล้วเนาะ
เปิดปัญหากระเตกนอ
ก็แต่ของข่อยคือกัน เอ๊ะเป็นไรล่ะแซ่บบ่ กินแล้วว่ารถถีบไฟฟ้ากะไว้ในเห็นบ่
อืม
อืม
สรุปแล้วแล้วเอา มะม่วงกับบุญเนาะ
แม่นสองอย่าง
คือว่าเป็นมิ่นเป็นมันอยู่ก็อยากกินสมเนาะเจ้า
อืม แก้ทางปาก อืม
สมบ่น้องแดงมะม่วง มะม่วงมันอาจสิแพงกว่านี้เนาะ มะม่วงส้มถุงละสิบพันพี่น้องเอ้ย
ตะกี้มีแต่หาพันกีบเนาะ
แม่น เป็นอะไร เอ้า
เอาอีกแล้ว
กินเมี่ยงกะ ชันคนกินส้มกะชันคนบัดนี้
ท่านคน อืมแบบว่าคันโบเป็นมิ้นเนี่ยแม่นบ่ได้กินซ้ำบ่จ๊ะเฮาบ่อยากบ่ อืม บ่โลกินเนาะนางเนาะ คือแม่ค้าเราว่ากินนี่แหละผู้ชายมาสิซื้อให้บ่ว่ะ บ่อยากว่ะเนาะ
แต่ว่าย่านบ่อายบ่หรือว่าแนวใด ผู้ชายมาไหน
อืม
อยากได้อยู่หากบ่กล้าบอกบ่ อาย
บอกเบิ่นโลดแหละอยากให้เนาะเพิ่นซื้อให้บ่แม่นเพิ่นสิว่า
เออ บอกเพิ่นเพิ่นก็ซื้อให้
อืมอืมชมตัวเองก็ดีบ่นี่ เบิ่งหันสว่าง
อยากได้แต่บ่กล้าบอกเนาะน้องแดงนี่
เบิ่งแน่พี่น้องอืมน้ำลายแตกได้สว่าง
เบิ่งหั่นสิเบิ่ง
เอาเอาชิมเบิ่งหน่อย <laughs> คือจะว่าเราคือคนคือว่าสั่นแหละแท้
สิเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่าน้องแดงรับหูรับตาใส่ฉันดอกสิเบิ่งก่อน
อืม อืมแม่นความน่าสว่าง
อืม
อืม
อืม ทำปากเจ็บไปแล้วเนาะ
อืม
เกลือเกลือบ่แซ่บข่อยว่ะ
ชมแห้งก็ดีเนาะ แม่นบ่
บางคนเฮ็ดนัว
แม่นกะปิอันแซ่บเนาะ ปิดปิดกะปิอะนะ เอาถ้วยที่น้องมาใส่ไปเอาถ้วยมาใส่จ้ำ อืม กินของหวานใส่น้ำอ่ะ มันชมเลย อืมไม่เนาะถึงจะจิ้มก็ยังชมคือเก่าบ่สว่าง
ชม
ชมคือเก่า
ชมได้ใจเนาะน้องแดงเนาะ
อืมโปวดโพง เรียนพี่น้องเลย อืมกินน้ำกันน้ำเก่า
แฮ่ตาสว่างอย่างเด้บัด
น่านเป็นไรกิน
อืม
ฝนตกฟ้าห้อง มันก็อยากนอนแน่เนาะ <laughs> อืม ฝนนี่ตกแห้งก็ดีพี่น้องแต่ว่าบ่ถึงเนาะ เพิ่งจะเออเนาะ
ถึงอยู่สำหรับข่อยบ่
อืม ถึงอยู่เนาะ แต่เม็ดน้อยนะมันเม็ดแบบใหญ่ๆอยู่ อืมแซ่บบ่วุ่นกันนะ
ถ้าเฮ็ดเป็นบ่ชาบุญตาแบบนี้บุญ
อืมทุก ข่อยเฮ็ดบ่เป็น ฝนสิตกหนักบ่หรือจังไดมึงนี่หมดขึ้นเรือนนั่น
อื ม แต่ว่าน้องแดงกินของหวานของหยางในทิพย์ถุงยาง
อ๋อ เต็มเสาเลยน้องอ่ะนะ
ที่ใกล้ไปจากน้องแดง
โอ้มัน ตกเสาพี่น้องเลย
เนาะ
ก็หลายที่นางมันมันขึ้นจื้อยังนะไปนั่งมึงด้วยค่ะ
โม
นั่นแหละหาเบิ่งจะมันจื้ออะไรตึกหันตึกนี่ของเจ้าเนาะ
แม่นอยู่ในเฮือนผุดติ
อืม เออแห้งกว่านี้บ่ฝนหมุดขึ้นเฮือนนี่เนาะ
เป็นจังได
มาซองมันความมันขึ้นหมดยังมันขึ้นใช่
คือว่าเจ้าอยากกินยาตุ้ยฉันบ่บ่เวียงถามอ่าคือว่าบ่อยากตุ้ย
สิกินยาตุ้ยว่าสติ
เดี๋ยวมันว่าอยากกินยาตุ้ยเอ้า
เป็นแนวไหนเนาะคือขึ้นมันสิจื้อฮอดอันว่าข้าวน้ำเจ้าคุณไปจักน้องเด็ก
ข้าวสารในน้องแดงเอ้ยนี่นะให้เจ้าไปเบิ่งเด้อ
เนาะ ขึ้นไปเบิ่งกันนางเด้อ
กินแล้วจังขึ้นไปเบิ่งเจ้าว่าข้าวสารเจ้ามันมักคือหยังนี่ครับอันหมดแดงเนาะ หมดแดงไฟบ่เพิ่นเอิ้นใช่บุญตา
แม่นหมูแดงไฟ คาว่า คาว่ากัดนี่ก็แม่นบ้านเฮาเอิ้นหมูแดงดิน
บ้านเฮาเอิ้นหมดแดงดินเนาะ
มันอยู่ในดินเลย บัดนี้หมูแดงไฟมันกัดเจ็บปวดเลยดีได้ล่ะเนาะ อืมกิน ถือว่าเราก็กินหลายอยู่พอมันก็กินหยัง
อืม ต้องกินเมียง
เนี่ย วันนี้บัดกินนั่น มะม่วง วุ้น อืมบ่ได้รู้เลยด้านนะให้เอาบ่เนาะ ตัวใดบ่อยากคือบ่กิน
อืม
อืม
น่ะตกเลย
อืม
จังได๋สิเก็บกินบ่คือสิถิ่มบัดนี้
ให้แมวจ้ะใช่ไหมให้แมวติ
อ่า
เอ้า เป็นจะได้มือใหม่สั่นบัดนี้
เว้าได้
เนาะอืม
เว้าว่าเราบ่โลบ่ล้วนเนาะก็คืนติ
คืนบ่
อื
<laughs>
ม
อยากเอาไพ่ขึ้น
อืม
หือ
เอาขึ้นแล้วบ่
ยัง
เอาขึ้นไหมมันแดดแล้ว
เอาขึ้นบ่เป็น
เอา
อ้าวได้ยินอยู่บ่เวียงเว้ากินนี่
อ้าวบ่เวียงบ่เวียงถอดให้เพราะว่ายัน เถื่อฝรั่งเลยเอาขึ้นแบบใดก็ เดี๋ยวบ่เวียงมาก่อนบ่นั่น
ใส่สิมาอีกกี่ดอกแล้วว่า
เราสิมาอีกอยู่แล้วว่า
เราเราคือเราคือชวนถูกเมื่อได้นี่เราว่าจังลืมมาขึ้นให้เราเต็มที่แล้ววะ
เราเว้าอยู่พอหันเนาะเราเว้าว่าเดี๋ยวสิเอาขึ้นให้น้องแดงว่าซั่นเราบ่ได้ใช้ไฟแล้วว่ะ
แม่น ไปหาแม่โจรเจ้า
อืม
ข้อยก็ว่าสิไปอยู่ไปนำบ่
อยากถามไพ่
ตัวตัวดำมันบ่นาง
โดย
ตัวดำอ่ะ เอาบ่ฮู้เลยเขาตัวดำก็มีแต่ว่าเอาขึ้นเอาลงแค่นั้นบ่
โดยแบบตัวนั้น
ใช่ ตัวดำๆผู้
โดย
ข้อยก็บ่เคยใส่บุญตาย
แม่เจ้าก็เบิ่งเด้อมื้อหน้าให้เราให้เราบอกเด้อ แบบว่าฟ้าเหลื่อมฝรั่งยามคืนน่ะเด้ซะเจ้าก็ต้องเอาลงเนาะย่านเนาะ
เจ้าบ่มีบ่เพจเพิ่นโทรหาเพิ่น
บ่มี
เอ้ยเฮ็ดบ่เป็นคันเฮ็ดเป็นน่ะเฮ็ดให้อยู่ดอกอันนี้บัดเฮ็ดหยังเฮ็ดผิดเออ
อืมย่านเฮ็ดไปว่าแตกต่ำเฮ็ดอะไรล่ะบ่ได้บ่ได้ ฮู้อยู่สวิตแต่ว่าบ่ฮู้สวิตหยังเนาะ
แม่น
บ่ปิดการปิด
อืมตัวสายมัน
ชายข่าวนะ
โดยคล้ายๆตัวมันติดกันหั้นเด้
ใช้บัตร ตัวติดกับดำนะ
โดย
ถอดตัวนั้นบ่ซะ
สิเอา
อ่ะแสดงว่าเราเสียบเลยตัวดำหั่นน่ะน่ะเสียบเลย ใช้เบิ่งไปเบิ่ง โอ
น่ะใช่
้บวกลบซื่อๆบ่
แม่น
อ่าตัวตัวลบบ่เวียงถอดนะบ่ขอย่านว่ะสว่าง
วันนี้คลิปใช้ใช้บัดนี้
คีบใช้ตัวลบมันติลบได้ดำ
อืมมันหลบไปนี่
แมนแต่ว่าคีบเลยบ่
แม่นคีบ
คีบเลยจะแมนบ่เฮ้ยย่านนะ
ต่ำนี่ได้ไหนเนาะ
อันนี้พี่น้องเลย บ่บ่ข่อยบ่กล้าเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวสิบอกว่าเวียงให้เด้อ
จะได้แล้วเข้ามา
ยังไงล่ะเข้ามา เออแบบสินะอันนี้นะอ่าตัวนี้น่ะจะจะให้ไฟมาเนาะข่อยเบิ่งอะนะ
แม่นเอาลง
ตัวนี้เป็นหมอซักแต่ว่า แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าเนาะเฮาบ่เคยเฮ็ดได้ซะ
แม่น
แต่ว่าน้องว่าแม่นอยู่ดอกกดตั้มขึ้นมาเฮ็ดได้ <laughs> มันบ่ตั้มบ่
มันบ่ตามแล้วเขาก็เคยอันเฮ็ดแล้ว
เคยเฮ็ดแล้ว
บ่แบบพ่อเขาก็เคยเฮ็ดแล้ว
เออ เจ้าเคยปลดเคยถอดอยู่แม่นบ่
บ่บ่เคย
ห่าน
ชุมเฮาบ่ได้บ่จักเลยเนาะ
จุมเฮาบ่แฮงบ่บ่เคยใช้อยู่
อ่าเราบ่เคยใส่ก็
โอ้ยบ่เคยมีพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเฮ็ดบัดว่ายันว่า เอาบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวว่าเวียงก็มาเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเที่ยงอยู่ ก็ประมาณมันก็ยังบ่มีแดดปานใดดอกเนาะ
บ่มีได้หาหัดสร้างหม้อไฟ
เอ
กับตัวนี้ไต่บ่ได้ใครในหม้อไฟไต่ได้
อ เออ
เราก็อยากไฟเบิดไฟตัวไหนก็ไฟเบิด
เฮ็ดได้ไรซะเฮาบัด
เพิ่นได้ถ้าบ่เวียงมาเท่านั้นแล้ว
เอ้ยบ่กล้าเด้อ
บ่กล้าเด้น้องแดง
อืมๆเอ้ยบ่กล้า แม่นี่ดอกบวกลบเฮาบัดน้อย
แม่น
หมอแต่สีเหลืองนี่ก็ยังเป็นตาย้านซ้ำน่ะ
<laughs> บ่ได้ เอ้าชมมาลีนี่
อืมไปไปให้ว่าเวียงมาก่อน
ใช้เบิ่งดูหานางอันน่ะข้าวสารเจ้านะ
เอ้ยมุดขึ้นเฮือนไปจังเนาะมุดขึ้นเฮือนขึ้นเขาบ่
เออ เข้าไปเบิ่งดู
พี่น้องเอ้ย อืม
อันตรายได้หมดนี่ก็ได้
แต่เฮือนเพิ่นน่ะ
จึกผ้าจึกเพได้หั่นเนาะ
อืมใช้เข่าค่ะ
เฮ้ย เบิ่ง
เห็นบ่
ขออนุญาตขึ้นเด้อน้องเด็กเอ้ย
บุกเลยบ่หมด
บุกเลยแล้ว นี่น่ะเจบนมันขึ้นกินนี่อย่าแม่นอดีน้องแดงเลย
อืม มุดขึ้นเข่าเลย
ป้าขี้ไก่
อ้า ว ไล่ออกไว้นะ
นี่ไปเอาพลอยมาปวดไป
ขออนุญาตคือไปก่อนสิเบิ่งเข่าให้เพิ่นใช้เข่านะ นี่ไปเอาค่อยๆมากวาดขี่ไก่กับพ่อขี่ไก่น้องแดง
จะปาไว้แบบนี้บ่ได้ได้น้องแดงเอ้ยนี่ ข่าวคองเจ้านี่
ขออนุญาตเด้อถ้าพ่อเอ้ยคำว่าเบิ่งเขาน้องแดงหมดขึ้น
เสียเบิดเนาะ
แม่น ผู้พ่อเพิ่นยังเก็บไว้เนาะ
แม่น
บูซาบ่น้องแดง บ่แม่นผายผู้เคนแล้วตะกี้บ่เนาะ
เจ้าเลยคือ
อืมบ่น้องแดง
เลย
ผายผู้เคนพ่อบ่
ปวดลงนะ
โดยเป็นแล้ว
เด้อ
อืม
เบิดสั่นทางเนื้อผ่านเด้อ
อืม
มียังนะ
แม่ยังค่ะนี่
ค่ะ
โอ้บ่ไหวข่อยก็ย่านแบบก็ย่านขี้เกียจนะ
เอ้ยไก่ขึ้นมาบ่ยันเก็บยันตะกี้เก็บแน่น
อืมอ่าขึ้นเขาได้สบายง่ายบ่ง่ายบ่บ่
ง่ายบ่นางง่าย
ง่ายบ่ เอ้ยสิย่อให้
ง่ายแล้ว
ใหญ่ไปทางไหน ถ้าพี่ก็มีได้หมดนี่น่ะ
อุ้ยพี่พี่เต็มเลยนี่เอาออกก่อน เฮ้ยนี่มาแกะก่อน เจ้าต้องเปิดไว้เนาะบ่ให้มันมืดเนาะ
แม่น กลางคืนค่ำจังปิดไว้น้องแดงเลยแบบว่าให้แสงแดดส่องเนาะ
เออ
อ้าวบอกให้ปั้นเฮือนปัดไปกอดแมวอยู่นั่น
เอาอ้าวปัดได้ไหมนางนาง น่ะน่ะหมดขึ้นพี่โอ้โห
ไม่ได้เป็นของดินในน้องแดงเอ้ยนี่นะ
เออ อืมฉันเพิ่นก็บ่ขึ้นมาเบิ่งแล้วกันเฮาบ่เข้ามานะเนาะ
อืม
อืมคือชื่อมียาบ่นะหรือคือว่าแล้วบ่คือได้ยินพ่อแฝดน้อยว่าสิซื้อมาให้อยู่เนาะ
แม่น เอาไว้สิเข้ามาเองนี่ซื้อยามา
อืม อ้าว ต้นน้องแดงนะนะปัดเอา ในกกเสานี่นี่อ๋อต้นสว่าง บ่ได้ขึ้นแต่บ่อนเดียวได้
สองสองบอนบ่
แม่นอ๋อโทษโหดแท้
ป้าลุงก็คือเก่าเลยบ่มียาแล้วมันตองดินี่
เนาะ มีบ่นางแป้งนะ
บ่มีแป้ง
อ้าว
อ้าวเจะทายังสั่ง
เบิดคักอะไรบาดนี่
บ่ได้ทามีแต่ทาแต่สติ๊ก
โอ้ยเนาะมันมีแป้งเพิ่น ถ้ามีแป้งเพิ่นกับผ้าอยู่ใดเนาะ
อืม
เราก็บ่มีแป้งคือกันบัด
แป้งก็ต้มน้ำร้อนเท่านั้นแล้วฉัน เนาะน้องแดงกล้าอยู่บ่
โอ้โตผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าว่า
ต้มน้ำร้อนแล้วก็ถอกลงนี่ได้น้องแดง
คันว่าฝนสิตกหนักนี่ แม่นหมดหมดขึ้นหลายแม่นฝนสิตกหนักเนาะ
เอ้าอันกับแมวแล้วนั่นพูเราบ่ได้เป็นห่วงอันเฮือนนะเป็นห่วงแมวแล้วพู
บ่ห่วงฮอดเขาบัด อื
โอ้ยน้องแดงนี่
ม
นี่กันบูดบ่กันบูดบ่น้องแดงนี่เทใส่บ่น้องแดง
<laughs> มา มาเฮ็ดนี่ก็คิดอยากหัวบัดน้องแดงว่าว่า
เดี๋ยวหัวยัง
เอ้าว่าเคยเฮ็ดบัดว่าพ่อเฮ็ดผู้เฮาบ่จักความเฮ็ดได้เนาะขนม <laughs> โอ้ยน้องแดงเอ้ยบ่บ่พลาดเด้อนางเด้อย่านนะ
<laughs> ที่ว่าเอ้ยบ่เฮ็ดให้ได้ติบ่เฮ็ดบ่เป็นบ่
สิว่าบ่เฮ็ดให้ได้
บ่เป็นดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เคยใช้เนาะ
มันสอดมันหยังขึ้นมาให้กระเตะเนาะ อ้าวน้องเพลน้องเพลเฮ็ดได้
โอ้ยน้องแดงเอ้ย เจ้ากินข้าวต้มขนมเจ้าจะถิ่มลงนี่เด้อบัดนี้เด้อ
น้ำ ในเลยบัดนี้เนาะ เลิกกินแล้วก็เก็บใส่ขยะเด้อนางเด้อแล้วก็ไปจูดเด้อไม่ซั่นมันขึ้นเฮือนจะได้หยัง อืม แป้งบ่มีเนาะหรือว่าเฮ็ดเอาหยังเนาะ
แต่เก่าก็มีอยู่แป้งค่ะเขาเอามือแล้ว
ไผอะมือนะ
ได้เมื่อ
แม่เอามือ
ไม่จอดนะ
มีโจร แล้วมาว่านี้
บ่เห็นมือแต่ถึงแล้ว
โอ้แต่ก็เอาหุ่นแป้งเล่าเหยเนาะ
เออ
แป้งเฮาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เพิ่นเอาเมื่อบ่อืม
เราอยากใส่ติ
เจ้าบ่ใส่ไปจักว่าจะเอาเมื่อ
ก็อยากใส่ให้แล้วมือมือก็อยาก
เออ
สิเอามา
อืม
ประหยัดเพิ่นเนาะ อืมอืมอืม มานะ เบิ่งเด้อมีหมดมีหยังกินบ่แซ่บได้เนาะขี้เดียดได้หมดนี่นะ
เว้ย
มันก็เป็นมีขี้ควายเนาะ
อืมมันอยู่ในดินในหยังก็ได้นางเชื้อโรค ว้าเสาสองต้นก็ขึ้นเบิดสองต้นนี่ อืม พร้อมหันเพิ่นว่าฝนหัวบัดนี้เพิ่นว่ามุดขึ้นเฮือน มันต่ำเนาะระหว่างเนาะมันแบบมีหยังก็ขึ้น
ตามแน่แล้วก็ ได้มันได้กินกินนี่แน่ได้ได้บุญตาย
อืมเนี่ยได้ มีหวานมีข้าวเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วหมดเนาะ
แม่น
อืมกันมา มีผู้ใหญ่อยู่ก็หาโซขีดเดี๋ยวมันลีนบอกกันไว้บ่ โซ โซขีดหรือว่าไทยเอิ้นช็อกกันบ่
บ่มีหยังข้อยก็มีแต่คิดเห็นแต่น้ำร้อนนั่นแหละ
น้ำร้อน
ฮะ
น้ำร้อนติ
ต้มหลายๆก็เทลงใส่คือสิบ่เหลือแล้วข้อยว่า
อืม โอ้ยเนาะ
ต้มเทลงใส่แล้วก็อโหสิกรรมมาสิ
<laughs>
น้องแดง
ขออโหสิกรรมบ่เพราะว่าหมดเนาะมันแนวกัดบ่
เออ
แมว กินแล้วบ่แมวเขากะ
ยังบ่กิน
เอ้าจะเอาหยังเกลือแล้วนะ
อาหาร
อาหาร บัดบ่มีอาหารเราบ่กินนะเจ้าบ่ให้เรากินแบบนี้นะ อยากนอนบ่หรืออยากพักผ่อนบ่ อืม
นอนก็นอนนะชุเอ้ยก็สิเมื่อคือกันแน่บัดนี้
อืมเมื่อแล้วฝนหยุดแล้วบัด
มาหาลูกหญ้าลูกตองนำไหนาก่อน
แม่น
ไปบ่
หญ้า
เอ้าว่าสิมาเพิ่นไปช่วยได้นี่
เขาก็บ่บ่ไปนำบ่
หญ้าหลายซะมือน้อยๆคือเจ้าคือสิไวปั๊บปั๊บปั๊บไป
อืม แนวกินได้นางจะไว้ไสซะกับข้าวน่ะไว้ตู้บ่ อืมมันบ่ขึ้นบ่เบิ่งเด้อ มันมันได้กินมันไปเบิดแน่เนาะ อืม อ้าโธ่โพดพี่น้องเอ้ย คึมแล้วก็อย่ามันมายกสองได้สว่างเอ้ย
แม่น เต็มบ่น้องแดงน้ำในโอ่ง
ยังบ่เต็มกำลังขึ้น
เออคือน้ำเต็มแต่นะคือว่าตกก่อน
เราเราใส่น้ำบ่ อืม
แม่นได้เนาะ
เราใส่น้ำเด้ อืม
เป็นหยังน้องแดงคือมือใหม่อ่อนแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
ใจลอยแท้เดี๋ยวนี้
สั่นๆแท้ที่สั่นยังน่ะสั่นสู่บ่
อ่า
อืม เอ้า เดี๋ยวสิว่า เอ้า
<laughs> เป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
ใจลอยคิดฮอดผู้ใดเดี๋ยวนี้ บ่
ใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวบ่
อืม
บ่อย่ามีผู้บ่าวมานอนคนเดียวมีผู้บ่าวบ่จักว่าจักมานอนว่ะ
อืม
มื้อมื้อเช้ากินข้าวอยู่ไสน่ะนะกินอยู่เรือนเจ้าเองบ่
เลย
อืม เดี๋ยวตอนเที่ยงนี่จะไปกินอยู่ใช่นี่
กินนี่เนี่ย
กินอยู่นี่ได้บ่
เนาะ
เดี๋ยวไปกินกับน้องแพรว
ตอนเที่ยงก็กินอยู่นี่ตอนแรกก็กินอยู่นี่ติ
ก็กินอยู่เฮือนน้องแพรวกะ
อืม
น้องก็กิน
เออนั่นตู้ซิดมาเลยดิ ตู้ซิดมาเลย โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้มาเลย
มาเจ้าไปเฮ็ดสมโนไปจักบ่
เฮ็ดแล้วหรือว่าสัมมโนนะ เฮ็ดแล้วแหละ
โอ้โห
เอ้าเฮ้ย
เอาคือบ่ฮู้ แล้วก็ปล่อยรถ
แม่นบ่บ่แม่นตู้ชิดได้นะ
เออใช่รถคือรถอ่ะนะ ป้ายบ่แม่น
อืม แม่น
โอ้ยเนาะข่อยว่าเออแม่นแต่ว่าทางหน้าคือทางหลังก็คือว่าทะเบียนบ่แม่นพี่น้องเอ้ย สาวว่า
บ่ฮู้ติ
เออ บัตรเงินทองได้สาวว่าเอาไปฝากนะฝากได้หรือบ่
ยัง
ยังอยู่
ก็บ่ได้มาพี่สิยืมก่อน
อืม ยืมซื้อขนมให้เจ้าได้ติ
ให้ยืมอยู่บ่ล่ะ
บ่ให้บ่
อ่าจะว่ามุดอันอันมุดขึ้นไปกัดไปแล้วไปจัก
เออหมดกัดเงินเด้อ
อ้าวมันกับแมวน่ะบิดเบือนบิดเบือนอยู่
เงินเงินกับปวกนี่บางเทื่อมีฮอดปวกมาจากน้องแดงปวกคือไปกัดเด้อไว้จุกเจือเด้อ บ่แม่นบ่ได้อยู่น้ำเพิ่นดอกสว่างนี่
อืม
อืมแมวก็เป็นตาแพงได้เห็ดปล่อยอยู่ ชอบเพิ่นหั่นน่ะ <laughs> เออตัวแม่วะ
เธอ
เออ
เทิกแล้วจังเที่ยวสบายแต่หำนะ
น้องน้องเด็กนะ
เอ้ย แม่นบ่น้องเด้
เออเออเอออาสาพักผ่อนซะเด้อเนาะต้องสว่างเนาะ
แม่น
แต่สิเมื่อเพราะว่ากันมายกสองนี่อย่านอนน้ำเจ้าเลยมื้อแลงอะนะ
มาโลด
อ่าน
มารถบ่
บ่บ่ได้อาบน้ำเด้
เออ
ว่าแกมาโลด
อ่านโอ้มื้อนี้บ่อาบก็มาโลดแล้ววะ
อืมเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วบ่บ่ว่าบัดนี้เนาะ
อืมแต่ขนแมวปิวโผล่มาหาข่อย
มันจะเป็นหอบเลยนะขนแมวเข้าปาก
คนแห่งจ่อยอยู่ติ
แม่น
โอ้ยสิจ่อยตื้มแล้วเป็นหอบมัน
เป็นหอบได้อืม
ยัง
บ่ให้ยาเด้แพงอยู่เนาะเป็นหอบก็เฮ็ดได้ได
<laughs> ของแพงอยู่ติ เออเอออาจะเอาดูแลสุขภาพนำเด้อเนาะยันว่าอัน
เออ
กับบ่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 ต้องกินน้ำเย็นนะเนาะถ้าเราเป็นมินหั่นเด้ แล้วเอื้อยสิเดี๋ยวเมื่อสิมาเล่นน้ำเรื่อยๆดอกถ้ามีเวลาเนาะสว่าง
แม่น
ยันแต่บ่ค่อยมีได้ต่อไปนะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้บัดนี้ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินบ่ได้บัด
บ่มีแหละเวลาก็ผู้ใดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นแหละบัดนี้
อืม งบงบงบบ่ละติเออเออเอาสำบายดีเด้อน้องเด้
อืม อ่าก็สำบายดีน้องแดง
อ
สบายดีสบายดีขอบใจเด้อ
เนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
เด้ อ